สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางราตรีภูมิแสน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ เกิดวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2505 อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร รับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านบุ่งหวายโกรกตะแป้นสามัคคี กิ่งอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความภาคภูมิใจในตำแหน่งหน้าที่ที่ฉันได้รับ ก็คือการได้เป็นครูสอนณโรงเรียนแห่งนี้ และเลื่อนไหลขึ้นมาเป็นรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ภูมิใจมากที่ได้ร่วมกันดูแลบุตรหลานชาวจังหวัดยโสธร และร่วมพัฒนาการต่างๆให้กับเด็กปฐมวัยของจังหวัดยโสธรค่ะ เกษียณราชการในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2565 ณ โรงเรียนเทศบาล 3 5 ธันวาคม สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองยโสธร